ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ จากอาการที่หายจากโควิดนะครับ ก็เสียงแหบเสียงแห้งหน่อยหนึ่งนะครับผม แต่อาการก็ดีขึ้นครับหลายวันแล้วก็เข้า10 วันแล้วครับจากการกักตัวจากโรงพยาบาลนะครับ ก็เล่นในคีย์ F นะครับ แต่จับเหมือนคอร์ด D นะครับ แต่ทาบช่องแฟลต3นะครับ เป็นคอร์ด F นะครับ แต่เล่นจับเหมือนคอร์ด D นะครับ แต่ว่าเล่นในคีย์ F นะครับ เราเล่นง่ายๆครับการยกนิ้วนะครับ เราการที่ยกนิ้วจับคอร์ด D แต่เราเล่นไม่ต้องกดนิ้วหมดนะครับ ก็เล่นแบบ การยกนิ้วนะครับการยกนิ้วครับ แต่หัดเกานะครับหัดเกานิ้ว ขึ้นอยู่ความไพเราะที่เราต้องการเล่นนะครับ แต่ว่าเราหัดยกนิ้วของเรานะครับ นี่ในคอร์ด F นะครับผมนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับในการที่จะสร้างบรรยากาศในการเล่นดนตรีดูว่าตัวไหนจะไพเราะให้เราใส่โน้ตที่เราจะเล่นไปนะครับผมหาโน้ตหาจังหวะดีๆนะครับ การที่จะเล่นให้ไพเราะ